สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนแกนนำนักเรียนฐานการเรียนรู้รักการอ่านปลูกฝังความพอเพียงค่ะ ดิฉัน นางสาวอาริสาหงประภัย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวบุษรินสายนาค นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิมพัฒน์อภัยเสวตนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเอ็ดค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณัชชา กฤชปาโน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกชนภา ศักดิ์คำ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญธิดาขาวเหลือง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบสองค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณครูประจำฐานการเรียนรู้ของเรานะคะ มีทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบห้า ท่านค่ะ และมีนักเรียนประจำฐานการเรียนรู้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนค่ะ ซึ่งฐานการเรียนรู้ของเรานะคะ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้แก่ผู้เรียนค่ะ ซึ่งผู้เรียนนะคะจะต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทางด้านการอ่าน อาทิเช่น ผู้เรียนนะคะจะต้องจับใจความสำคัญจากการอ่านได้ ต้องสรุปใจความสำคัญจากการอ่านได้ และต้องถอดใจความสำคัญจากการอ่าน และมาเผยแพร่สู่ผู้อื่นให้เข้าใจได้ค่ะ
เมื่อหนูได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานนี้แล้วนะคะทำให้หนูสามารถจัดตารางการอ่านหนังสือ การจัดสมุดบันทึกได้ด้วยตนเองค่ะ และยังสามารถใช้สื่อสารสนเทศในห้องสมุดได้อย่างถูกต้องต่อความต้องการอีกด้วยค่ะ ฐานนี้นะคะยังปลูกฝังให้หนูมีนิสัยรักการอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียน และรักษาสิ่งของส่วนรวมด้วยค่ะ
ด้านสิ่งแวดล้อม พัฒนาแหล่งเรียนรู้จัดเก็บหนังสือให้เป็นระเบียบ ด้านวัฒนธรรม มีนิสัยรักการอ่าน ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ศาสตร์พระราชา ระเบิดจากข้างใน ทำตามลำดับขั้น รู้จักประหยัด เรียบง่าย ปลูกป่าในใจคน และเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โดยที่หนูได้จากศาสตร์สากลนะคะ เทคนิคการอ่านแบบ เอส คิว สาม อาร์ หนึ่ง Survey การสำรวจ สอง Question คำถาม สาม Read การอ่าน สี่ Recall คือการสรุป และ ห้า Review คือการทบทวนค่ะ ศาสตร์ภูมิปัญญานะคะ ปราชญ์ชาวบ้านถ่ายทอดความรู้ในการทำกระดาษสาค่ะ
สี่ พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านที่สี่ การเป็นพลเมืองที่ดี การเป็นพลเมืองที่ดีเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ครอบครัว สถานที่ศึกษา สถานที่ประกอบการ ต้องสนับสนุนทุกคนให้เป็นหน้าที่พลเมืองที่ดีแก่ชุมชนค่ะ
ผลสำเร็จของฐานการเรียนรู้การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันยุวบรรณารักษ์ระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินการแข่งขันหนังสือเล่มเล็กระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันหนังสือเล่มเล็กระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันยุวบรรณารักษ์ระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายค่ะ
ค่ะ ซึ่งเอ่อทางโรงเรียนของเรานะคะ ยังได้รับเอ่อรางวัลยอดนักอ่านและต้นแบบยอดนักอ่าน ทั้งคุณครูและนักเรียนค่ะ ซึ่งท่านผู้อำนวยการนะคะได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็โรงเรียนของเรานะคะยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งโรงเรียนรักการอ่านดีเด่นนะคะ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะ แล้วก็เอ่อทางโรงเรียนของเรานะคะได้ปิดปรับปรุงห้องสมุดนะคะ แล้วก็เอ่อพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ในห้องสมุดขึ้นมาใหม่นะคะทำให้ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งห้องสมุดดีเด่น จากท่านธรรมพรแข็งกสิการเอ่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรีค่ะ และหลังจากที่หนูนะคะได้เป็นยุวบรรณารักษ์ของห้องสมุดโรงเรียนนะคะทำให้หนูได้เห็นว่าตั้งแต่โรงเรียนของเรานะคะ ได้ปิดปรับปรุงและเปิดให้ใช้งานใหม่เนี่ยทำให้มีเอ่อน้องๆนักเรียนหลายๆคนเนี่ยสนใจเข้ามาใช้ห้องสมุดในการทำงาน งานเดี่ยวงานกลุ่มหรือว่าการจดบันทึกการอ่านเนี่ยทางโรงเรียนของเราก็เอ่อสนับสนุนให้นักเรียนเข้ามาใช้ห้องสมุดกันเป็นอย่างดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็เอ่อได้เห็นว่า ห้องสมุดของเราได้คึกคักมากขึ้นจากการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆของห้องสมุดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอฐานการเรียนรู้รักการอ่านปลูกฝังความพอเพียงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ